ทำไมนะ แผนการและคำปรึกษาของพระเจ้าจึงดีที่สุดสำหรับเรา ให้เรามาค้นหาเหตุผลที่ซ่อนอยู่ในพระธรรมตอนนี้ด้วยกันนะครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life กับผมสมเกียรติ ลิมปนาภิรักษ์ วันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรม2ซามูเอล บทที่ 17 ข้อ 1 ถึง 14 กันครับ
2ซามูเอล บทที่ 17 ข้อ 1 ถึง 14
และอาหิโธเฟลทูลอับซาโลมว่าขอโปรดให้ข้าพระบาทเลือกทหาร 12,000 คนข้าพระบาทจะยกไปไล่ตามดาวิดคืนวันนี้ข้าพระบาทจะไปทันพระองค์เมื่อพระองค์ยังเหน็ดเหนื่อยและอ่อนกำลังทำให้พระองค์กลัวตัวสั่นทหารทั้งปวงที่อยู่กับพระองค์ก็จะหนีไปข้าพระบาทจะฆ่าฟันกษัตริย์เท่านั้นแล้วจะนำทหารทั้งปวงกลับมาเข้าฝ่ายฝ่าพระบาทเมื่อคนทั้งหมดกลับมานอกจากชายคนนั้นที่ฝ่าพระบาทแสวงหาประชาชนทั้งปวงก็จะสงบสุขคำทูลนี้เป็นที่พอพระทัยอับซาโลมและบรรดาผู้ใหญ่แห่งอิสราเอลก็พอใจด้วยอับซาโลมตรัสว่าจงเรียกหูชัยคนอาราคีเข้ามาและให้เราฟังจากเขาด้วยเมื่อหูชัยเข้ามาเฝ้าอับซาโลมแล้วอับซาโลมจึงตรัสถามเขาว่าอาหิโธเฟลว่าอย่างนี้แล้วเราควรจะทำตามคำแนะนำของเขาหรือไม่ถ้าไม่ท่านจงพูดมาหูชัยจึงทูลอับซาโลมว่าคำปรึกษาซึ่งอาหิโธเฟลแนะนำในครั้งนี้ไม่ดี หูชัยทูลต่อไปว่าฝ่าพระบาทเองทรงทราบแล้วว่าเสด็จพ่อและพวกที่อยู่ด้วยเป็นเหล่านักรบและจิตใจของพวกเขากำลังโกรธเหมือนหมีที่ลูกถูกลักเอาไปในทุ่งนอกจากนั้นเสด็จพ่อของฝ่าพระบาททรงชำนาญศึกพระองค์จะไม่ทรงพักอยู่กับพวกทหารดูเถิดถึงขณะนี้พระองค์ก็ทรงซ่อนอยู่ในบ่อแห่งหนึ่งหรือในอีกที่หนึ่งและเมื่อมีคนล้มตายในการสู้รบครั้งแรกใครที่ทราบเรื่องก็จะกล่าวว่าพวกทหารที่ติดตามอับซาโลมถูกฆ่าฟัน แม้คนที่เข้มแข็งที่จิตใจเหมือนอย่างใจสิงก็จะสลายไปแน่เพราะอิสราเอลทั้งสิ้นทราบว่าเสด็จพ่อของฝ่าพระบาทเป็นนักรบและพวกที่อยู่ด้วยก็เป็นทหารที่แข็งกล้าแต่คำปรึกษาของข้าพระบาทมีว่าขอฝ่าพระบาททรงรวบรวมอิสราเอลทั้งหมดอย่างจริงจังสำหรับพระองค์ตั้งแต่ดานถึงเบเออร์เชบาให้มากมายดังทรายที่ทะเลแล้วฝ่าพระบาทก็เสด็จไปรบพวกเราจะเข้ารบกับเขาณที่ที่พวกเราพบเขาและพวกเราจะเข้าโจมตีเหมือนน้ำค้างตกเหนือพื้นดินและจะไม่มีใครสักคนแม้ตัวเขาหรือคนทั้งหมดที่อยู่กับเขาเหลืออยู่เลยถ้าเขาถอยไปรวมกันในเมืองคนอิสราเอลทั้งสิ้นก็จะเอาเชือกมาลากเมืองนั้นลงไปที่ลุ่มแม่น้ำจนกระทั่งไม่มีใครหาก้อนกรวดสักก้อนหนึ่งเจอที่นั่น อับซาโลมและคนอิสราเอลทั้งปวงว่าคำปรึกษาของหุชัยคนอาราคีดีกว่าคำปรึกษาของอาหิโธเฟล เพราะพระยาเวห์ทรงกำหนดให้คำปรึกษาอันดีของอาหิโธเฟลพ่ายแพ้ เพื่อพระยาเวห์จะทรงนำเหตุร้ายมายังอับซาโลม
เคยมีคนกล่าวไว้ว่า ไม่ต้องขอให้พระเจ้าทรงนำย่างเท้าของคุณ ถ้าคุณ ไม่ได้กำลังตั้งใจจะก้าวเท้า ของคุณตามพระองค์ไป จากสภาพแวดล้อมนะครับเราอาจจะเผชิญกับหลายๆเรื่องที่กำลังคุกคามเข้ามาอาจจะมี อุปสรรคปัญหาทั้งหลายอาจจะมีหลายเรื่องที่เราเองต้องตัดสินใจและก็ต้องเผชิญกับวิกฤต อะไรอีกหลายๆอย่าง จำเป็นที่เราเองต้องการกำลังใจความหวังและก็ความมั่นใจในการดำเนินชีวิตต่อไป พระคำของพระเจ้าเองได้ให้ข้อคิดให้เคล็ดลับ กับเราในวันนี้ในการที่จะมีชัยชนะกับอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นในฐานะที่เราเองเป็นผู้เชื่อและเป็นมนุษย์ที่ต้องการประสบความสำเร็จและต้องการมีชัยชนะเหนืออุปสรรคปัญหาทั้งหลาย เราจำเป็นต้องได้รับคำปรึกษาชี้แนะจากพระเจ้าเพียงผู้เดียวเท่านั้น คำถามก็คือว่าแล้วเรามีเหตุผลอะไรที่ต้องการคำปรึกษาจากพระเจ้าด้วย จากพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับได้ให้เหตุผลอย่างน้อยอยู่3ประการด้วยกัน ที่เราเองนั้นจะแสวงหาคำปรึกษาจากพระเจ้า ก็เพราะว่า แม้ว่าจะเป็นแผนที่ดี แต่ถ้ามันขัดพระประสงค์ของพระเจ้าก็ไม่เกิดผล พี่น้องที่รักครับ เพื่อนำเหตุร้ายมาสู่อับซาโลมนะ ในพระคัมภีร์บอกอย่างนั้นพระเจ้าทรงทำให้แผนที่ดีของ อาหิโธเฟลนั้นกลายเป็นแผนที่อับซาโลมเองก็ไม่เลือกเอามาปฏิบัติ ตามหลักการทำสงครามนะครับ ในการที่เขายึดครองอำนาจหรือช่วงชิงอำนาจ ธรรมเนียมก็คือจะต้องมีการโค่นอำนาจแล้วก็ จะต้องมีการฆ่าฟัน ถอนรากถอนโคนเลยทีเดียว ดังนั้น อาหิโธเฟลเองได้เสนอทางเลือกที่จะทำให้ความมั่นคงและก็ชัยชนะของอับซาโลมเนี่ยอยู่อย่างเนิ่นนานนะครับโดยการเสนอให้มีการไล่ตามนะเข่นฆ่า กษัตริย์ดาวิดและกลุ่มของกษัตริย์ดาวิดอย่างทันทีทันใดนะเขาขอทหาร 12,000 นะแล้วก็เป็นกองทัพที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและถ้าเกิดไปตอนนี้จะตามทัน ตอนแรก อับซาโลมเองฟังแล้วก็รู้สึกประทับใจดีเหลือเกินนะแต่ก็ได้มีโอกาสไปเชิญ ฮูชัยนะครับที่ปรึกษาคนหนึ่งเข้ามาฟังด้วย ทีนี้พี่น้องที่รักครับดังนั้นอย่าเพิ่งทำอะไรลงไปนะแม้ว่าแผนการนั้นดีนะและก็ทุกคนเห็นด้วย จงนำมันขึ้นมาทูลถามพระเจ้าซะก่อนนะครับว่าคำแนะนำที่เราได้ยินมาเนี่ยมันดีไหมและมันใช่พระประสงค์ของพระเจ้าหรือเปล่า หรือถ้ามันไม่ใช่ก็ขอพระเจ้าเอาคำปรึกษาที่เราได้ยินมานั้นที่มันดีเนี่ยออกไป แต่ถ้าใช่ก็ขอพระเจ้าจะเร้าใจเรานะครับที่จะให้มีความอยากที่จะลงมือทำในสิ่งนั้น อัน บางทีนะครับแม้ว่าเป็นแผนที่ดีแต่ถ้าขัดพระประสงค์ของพระเจ้าก็จะไม่เกิดผลโดยเฉพาะตอนนี้พระเจ้าต้องการที่จะจัดการกับอับซาโลมนะเราพบว่าอาหิโธเฟลนั้นได้ ให้คำแนะนำที่ดีและแม้ว่าแผนการนั้นจะเป็นแผนที่ดี แต่พระเจ้าเองก็ทำให้อับซาโลมเองก็มองข้ามนะครับ ด้วยเหตุผลที่พระเจ้าเองต้องการจะทำให้อับซาโลมเองนั้น พบกับเหตุร้ายพระเจ้าทรงทำให้แผนที่ไม่ดีของฮูชัยนะกลายเป็นวิธีที่อับซาโลมและคนทั้งหลายเลือก ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าอับซาโลมเองจะมองข้าม สิ่งที่ฮูชัยได้แนะนำฮูชัยแนะนำว่าให้ อับซาโลมเองเนี่ยไปรวบรวมคนเยอะๆก่อนนะจะได้มารบแล้วก็มีชัยชนะต่อกษัตริย์ดาวิดนั้นจริงๆฮูชัยเองต้องการใช้วิธีนี้ในการถ่วงเวลาเพื่อทำให้คนเองก็ไม่ติดตามกษัตริย์ดาวิดทันนะครับเพื่อกษัตริย์ดาวิดจะมีเวลาเพียงพอในการหลบหนีและก็คิดอ่านหาวิธีในการเอาชนะกับสงครามในครั้งนี้ นั้นพี่น้องที่รักครับอย่าพึ่งปฏิเสธแผนการที่ไม่ดีตามความคิดของคนอื่นๆนะแม้ว่าเราฟังแล้วมันไม่ได้เรื่องก็ตามแต่จงนำสิ่งนั้นเข้ามาถามพระเจ้าบอกกับพระเจ้าว่าแผนที่ไม่ดีเนี่ยมันใช่พระประสงค์ของพระเจ้าไหมนะถ้าใช่ก็ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยให้เราเองนั้นจะยอมรับมัน อันพี่น้องที่รักครับเราพบว่าแผนของฮูชัยไม่ดีแต่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าทำให้ อับซาโลมเองนั้นยอมรับและทำตาม อันจงแสวงหาคำปรึกษาจากพระเจ้าแม้ว่าแผนมันจะไม่ดีแต่ถ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้ามันจะเกิดผลนะ ขอพระเจ้าเมตตาทั้งพี่น้องและผมนะครับที่เราเองนั้นจะระวังนะในการที่จะแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าจากคำปรึกษาไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ก็ตาม และจำเป็นที่เราเองต้องแสวงหาคำปรึกษาจากพระเจ้าแม้ว่าเป็นแผนการที่ดีหรือไม่ก็ตามให้จงรู้ว่าพระเจ้าเท่านั้นแหละจะเป็นผู้ที่ทำให้บรรลุผลนะครับ เราพบว่าพระเจ้าเองทรงมีอำนาจเหนือจิตใจของคนนะในการเลือกแผนอัน ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับอับซาโลมเองเนี่ยที่เคยให้ความนับถือกับอาฮิโธเฟลเขากลับปฏิเสธในการที่ทำตามแผนที่มันดูเหมือนว่ามีเหตุผลและสมควรมันเป็นแผนที่ดีในการที่จะยึดครองอำนาจแต่มันกลายเป็นแผนที่ไม่น่าเอามาทำเนื่องจากพระเจ้าเองหันใจของอับซาโลมมาฟังแล้วก็ยอมรับแผนของหุชัยแทนพระเจ้าเองเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีอธิปไตยในการประทานชัยชนะแม้ว่าแผนนั้นจะไม่ดีก็ตามนะครับดังนั้นให้เราเองต้องรู้ว่าคำปรึกษาของพระเจ้านั้นจะเป็นคำปรึกษาที่จะให้ชัยชนะกับเราเมื่อเราเองยอมรับพระองค์ เพราะว่าพระองค์เองเป็นผู้ที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการประทานชัยชนะให้แก่เรา เพราะว่าพระเจ้าเองทรงเป็นผู้กำหนดผลลัพธ์สุดท้ายนะ แม้ว่ามันจะดีหรือไม่ก็ตามจงรู้ว่าพระเจ้าเองเป็นผู้ทำให้เกิดผล หากเราเองได้มีโอกาสดูในสุภาษิตบทที่16ข้อที่1พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าแผนงานความคิดเป็นของมนุษย์ แต่คำตอบจากลิ้นมาจากพระเจ้า พระคัมภีร์ข้อนี้กำลังบอกว่ามนุษย์สามารถวางแผนได้มากมายเลย ที่คิดว่ามันจะได้คำตอบแต่จะมีคำตอบเดียวเท่านั้นคือพระเจ้าจะเป็นผู้ให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้นเกิดขึ้นตามแผนของพระองค์ พระเจ้าทรงนำย่างเท้าของมนุษย์และเส้นทางชีวิตของมนุษย์ดังนั้นแผนของพระองค์คำชี้แนะของพระองค์คำปรึกษาของพระองค์จึงเป็นสิ่งสำคัญ หากเราดู อีกข้อหนึ่งนะครับในสุภาษิตบทที่16ข้อ9บอกว่า ใจของมนุษย์กะแผนงาน ทางของเขาแต่พระยาเวห์ทรงนำย่างเท้าของเขา ดังนั้นเนี่ยวันนี้แม้ว่าเราจะมีแผนที่ดีมากมายขนาดไหนก็ตาม พระเจ้าเองเป็นผู้กำหนดแล้วก็นำให้เราเองนั้นเดินทางต่อไป จนกว่าประสบความสำเร็จตามพระประสงค์ของพระองค์ แม้ว่าแผนนั้นจะดีหรือไม่ก็ตามเราต้องจดจำไว้ว่าพระเจ้าเองทรงเป็นผู้ทำให้บรรลุผลเพราะว่าพระเจ้าเองนั้นทรง ตอบคำร้องทูลขอของคนของพระองค์เสมอนะ ในข้อที่31เนี่ยเราพบว่า มีคนมาทูลดาวิดให้ทราบว่าอาหิโธเฟลอยู่ในการคิดกบฏ ร่วมกับอับซาโลมด้วยนะครับ ดาวิดก็เลยทำไมครับ ร้องทูลขอนะ ให้คำปรึกษาของอาหิโธเฟลนั้นโง่เขลาไป แม้ว่าตอนนี้กษัตริย์ดาวิดกำลังเหมือนกับถูกลงวินัยอยู่แต่เพราะเป็นคนของพระเจ้าพระเจ้าเองก็ฟังคำทูลขอดังนั้นคำปรึกษาของพระเจ้านั้นดีที่สุดสำหรับคนของพระองค์ น้อยละครับในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อเป็นมนุษย์ที่ต้องการความสำเร็จและต้องการมีชัยชนะต่ออุปสรรคปัญหาทั้งหลาย เราจำเป็นต้องได้รับคำปรึกษาจากพระเจ้าเราจำเป็นต้องเอาแผนเอาวิธีการไปปรึกษาพระเจ้าและขอให้พระเจ้าเองบอกกับเราว่ามันเป็นแผนและคำปรึกษาที่ดีเหตุผลเพราะว่าพระเจ้าเองนั้นเป็นผู้ทำให้แผนแต่ละแผนนั้นบรรลุผลตามพระประสงค์ของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาทั้งพี่น้องและผมนะครับจะคิดอ่านทำอะไรก็ตามจงให้พระเจ้าเองเป็นผู้ ควบคุมครอบครองและประทานแผนคำปรึกษาที่ดีให้กับเราและขอให้พระเจ้าเองนั้นจะไม่เพียงแค่ทำงานในความคิดของเราแต่ทำงานในจิตใจของเราด้วยเพื่อพระเจ้าเองจะทำให้เราเองเลือกในตามแผนงานและพระประสงค์ของพระเจ้าที่ดีนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดดูแลพวกเรา และพระองค์เองนั้นใส่ใจในวิถีชีวิตของเรา พระเจ้าข้าขอหันใจของเรากลับมาสู่การแสวงหาพระประสงค์ และคำปรึกษาจากพระเจ้า เพราะว่าพระองค์เท่านั้นแหละเป็นผู้ที่ทำให้คำตอบ มาจากพระองค์ และความสำเร็จก็มาจากพระองค์ พระองค์เป็นผู้เดียวเท่านั้นแหละที่ทำให้แผนการและเป้าหมายของเรานั้นสำเร็จ ดังนั้นขอพระเจ้าช่วยให้เราเองนั้นจะมีใจแสวงหาและทำตามพระประสงค์ของพระองค์ด้วย อธิษฐานทูลขอในนามพระเยซูเจ้า อาเมนอยากชวนพี่น้องนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับในช่อง YouTube Facebook ของ CGN ไทยนะครับและก็หากพี่น้องเองได้มีพระพรสามารถที่จะส่งมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและก็สนับสนุนพันธกิจของพระเจ้าพี่น้องสามารถที่จะอธิษฐานเผื่อนะครับและโดยเฉพาะการถวายเข้ามาสนับสนุนการงานของพระเจ้าร่วมกันกับ CGN ไทยด้วยกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ